คุยกับเทียนชัย แต่ถ้าเกิดว่าชูพงษ์แก้โดน เทียนชัยกิน นะครับ ถ้าชูพงษ์แก้โดนเทียนชัยกินนะครับเหลี่ยมนี้ครับ ชูพงษ์แก้โดนเทียนชัยกินครับ
เดี๋ยว ถ้าแก้ไปโดนลูกเนี้ย ก็โดนเนี่ยครับ เอ็มเปล่า
ผมก็เป็นมุดอีก
มุดอีกมุดอีก
โต๊ะมีหมาเนี่ย
ไม่ถูกอ่ะชูพงษ์ไม่ถูกอ่ะ ชูพงษ์ไม่ถูกอ่ะ
เป็นหมา มีแล้วพ่อเป็นหมามันตายหลายทีเลยเว้ย ที่ผมพูดนะผมขอโทษผมขอโทษ
ไม่ไอเรื่องมุดโต๊ะอ่ะมันต้อง2-1เว้ยชูพงษ์กติกา อ่ะแกชิงมา เรียบร้อยครับ
เอาเรียบร้อยครับ
เรียบร้อยครับเทียนชัยว่าไงครับเทียนชัยว่าไงครับลูกนี้ครับ
เป็นลูกนี้ เอางี้เหรอ
ผมว่าดื่มสักหน่อยก็ดีนะ
ดื่มดีกว่า
เอางี้ผมให้ครึ่งแก้วอ่ะ
ขอบคุณมาก
ผมให้ครึ่งแก้วอ่ะ
ผมไม่ให้เลย
เขาให้แล้ว ให้แล้ว
ผมให้ครึ่งแก้วอ่ะ
เดี๋ยวดูเจอนะเห็นไหม
ครึ่งแก้วนะของอันนี้นะ นี่อยู่ขีดนี้
เอาเดี๋ยวนี้ มึงขอร้องกูหน่อย
มึงขอร้องมึงขอร้องมึงขอร้อง
ไปใช้สไตล์
ไหว้ด้วยไหว้ด้วยขอร้องแหละ
ไม่ใช่มันต้องมาใช้สไตล์ไง
อืม
คุณจะ รอบต้องรอบโต๊ะต้องรอบซึ่งสี่โต๊ะเลยนะ
อืม
เดินรอบสี่มุดสี่โต๊ะนี่แหละ
คานเลยคานรอบสี่โต๊ะ
เข้าแตก
นะ
เข้าแตกสี่โต๊ะเลยเหรอ
ของแจกได้ไหมก็เขาไม่เหงา
อย่าเอาก็เอาเว้ย ไม่ได้แล้ว
ครึ่งแก้วเนี่ย
กินข้าวเลยนะเอาผมกินครึ่งแก้วแต่ผมไม่ต้องทานใช่ไหม
ใช่ใช่
ผมกินครึ่งแก้วครับ
ครึ่งแก้วครับจัดครับจัดครับ
สัตว์กูขานดีกว่า
จัดครับจัดครับเอามึงคานรอบโต๊ะเลยนะ เอามึงเอาดิมึงเอาดิ
นี่
มึงเอาดิมึงเอาดิ
นี่คานไปเนี่ยมาเนี่ย โอ้โหดว่ะ ไม่เป็นไรหรอกเนี่ย เราผ่านโลตัสหมดแล้ว
กินดีกว่า
เอามึงกินกินมึงกินมึงกิน
ไหวหรือเปล่า
มึงกินมึงกิน มึงกิน
ไหวก็ต้องกินอ่ะ
มึงกินมึงกิน
ต้องเยอะ แต่ในนี้อ่ะ
ขานดีกว่า
มึงทำไมนะ มึงคานเลยเหรอ ฮะ
กูขอรอบตัวไม่ได้
ไม่ได้
เฮ้ยไม่ได้หรอก
ไม่
คนนะคนนั่ง
มึงขอมากไปมึงขอมากไป
เอาไป
มึงขอมากไป มึงขอมากไป ไปไปมึงไปงั้นมึงเริ่มมึงเริ่ม
ไม่ได้หรอก
มึงเริ่ม ไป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 ชูพงษ์ไป
ดีนะคนเขาเลิกกันหมดแล้ว
เร็วๆดิเร็วๆดิอย่าช้าดิ เจ๊บอกมากินเบียร์ดิ
ก็มากินเบียร์ดิ
ก็ครึ่งแก้วเองทำไมอ่ะ แหมก็ครึ่งแก้วโถเอ้ยชูพงษ์ ไอ้ชูพงษ์ชูพงษ์
เริ่มใหม่นะ
ชูพงษ์ชูพงษ์ เฮ้ยไม่ถูกนะทำอย่างเงี้ย
คือใครเป็นโต๊ะเป็นตุ๊กไปเลย
พรุ่งนี้มึงดังแน่ชูพงษ์จริงเดี๋ยวคงโพสในอีเฟซบุ๊กอีเลย ได้ไหม
มีเฟซบุ๊กอีด้วย
เออมีแท็กด้วยแท็กน้องนัดด้วย แท็กด้วย
มีคนตรงนี้นะนี่ขาโต๊ะขาโต๊ะใต้ครับ
แจ๋วมากเว้ย
ตรงนี้ เออเจ็บดีนะ จะทำให้โม้แต่ว่า
เอ้ยยังไม่จบเกมเลยมีดำอีกอ๋อดำไม่เกี่ยวดำไม่เกี่ยว
เริ่มใหม่นะ
ดำไม่เกี่ยวดำไม่เกี่ยว มีกติกาใหม่ไหมชูพงษ์กติกาใครตั้งวะเนี่ย
พวกนั้นแหละ
กติกาอะไรเนี่ยมึงคนเดียวใช่ไหม
ช้าการเขาเลย
นี่กูทำนี่กูขายได้อยู่เว้ย
เฮ้ยเฮียชูพงษ์นี่แม่งโหดว่ะ ไอ้ยมึงนี่โหดมากนะจริงๆกูไม่เคยเจอใครโหดเท่ามึงเลย